ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ ที่ แปลงผักสาบของพี่เพ็ญนะคะ วันนี้จะพามาดูผักสาบค่ะ ในช่วงเช้าๆหลังจากที่ ฝนตกมานะคะ ดอกก็เริ่มมาอีกชุดหนึ่งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกเริ่มมาแล้ว ก็หลังจากที่มันแล้งไปเยอะๆนะคะ เหมือนที่เราทราบกันแล้งแบบโอ้ ดินนี่แห้งไปหมดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ผักสาบก็เริ่ม ฟื้น แล้วก็ ติดดอกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวตอนที่มันเป็นผลใหญ่ๆ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้อายุประมาณ3 เดือนกว่าๆเองค่ะ3 เดือนนิดๆของพี่เพ็ญมันจะเป็นรุ่นๆเนาะบางท่านถามมาว่าพี่เพ็ญปลูกนานแค่ไหน มันเป็นรุ่นๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมติดดอกกำลังติดดอกเยอะเลยค่ะ ทั้งติดดอกแล้วแตกแขนงนะคะ แขนงใหม่ๆกิ่งใหม่ๆนี่เยอะมาก นะคะดอกตั้งแต่ปลายยอดเนี่ยค่ะไปถึงปลายยอดเลยดอก เพราะฉะนั้น ในรุ่นต่อไปนี้ลูกนี้เต็มแน่นอนค่ะ มองไปตรงไหนก็มีแต่ลูกเลยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหม ดูอาจจะยังไม่ดกนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะติดลูก ได้ รุ่นที่สองอันนี้รุ่นที่สองนะคะ ถ้าเป็นต้นแรกๆที่อายุเยอะๆแล้วก็ นั่นแหละค่ะมันจะลูกดกหน่อยๆ อันนี้เขาเพิ่งติดลูกนะคะ แต่สำหรับพี่เพ็ญก็ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยังมีติด ดอก ตรงนี้มาถึงปลายชนกันเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ มีแต่ดอกเลยนะคะ ดอกมันยังเล็กก็เลยมองแบบไม่ค่อยชัดนะ นะคะ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เนี่ยก็จะประมาณนี้ เช้านี้ที่สวนที่ฟาร์มอากาศดีมากๆเลยค่ะ หมอกเต็มแต่เช้าเลย นี่มีแต่ดอกเลยนะคะ พามาชม นะคะมันอาจจะยังแบบเขาเรียกอะไรคะ มันหลุดร่วงอะค่ะ เขาเรียกอะไร ก้านมันไม่แข็งแรงมันก็อาจจะหลุดร่วงนะคะ แต่มันก็ติดเยอะเหมือนกันเนี่ยค่ะ อากาศมันร้อนมากๆเลย นี่ดอกเล็ก ดอกเล็ก ดอกใหญ่เพียบเลยค่ะ รุ่นต่อไปนี่ขายไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ นะคะ ทั้งนั้นเลย อย่างตรงนี้ อย่างตัวนี้คือพี่เพ็ญปล่อยให้แก่นะคะ อย่างตัวนี้นี่ปล่อยให้แก่ก็จะประมาณนี้แหละนี่ ส่วนที่ปล่อยให้แก่ <laughs> นะคะไม่ได้เก็บเขา ดอกก็เต็มเหมือนกัน เพียบเลย ก็หลังจากนี้ถ้าเกิดมันจะไม่ค่อยมีฝนอีกก็ต้อง ตั้งใจรดน้ำนะคะ รดน้ำดูแลเขาดีๆ เขาก็จะติดลูกเยอะเลย ไอ้รุ่นที่พอจะมีได้เก็บขายก็มีค่ะ เดี๋ยวอีกสัก 3 วันก็ได้ขายแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมโอ้ ตรงนี้สวยๆเลย เนี่ยค่ะ บางทีมันจะเป็นกระจุกถ้ามันติดทั้งหมดนะคะ ก็จะดีเลยเนี่ย เพียบมีแต่ดอกเลยฮะ พามาชมดอกผักสาบเช้าๆ อากาศสดชื่นนะคะ ที่สวนเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็สำหรับต้นพันธุ์ยังมีนะคะ ใครสนใจก็ 063-007-4192 นะคะ แวะเวียนมาได้ค่ะ แวะเวียนทักถามพี่เพ็ญมา ID ไลน์พี่เพ็ญก็ตัวเบอร์แล้วค่ะ 063-007-4192 ทักมา แล้วก็พี่เพ็ญจะได้ส่งรูปให้ดูแล้วอธิบายพูดคุยกันเนาะ ถ้าอยากได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีช่วงเช้าค่ะ วันนี้หมอกลงแต่เช้าเลยค่ะ ที่ฟาร์มที่สวนนะคะ